สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงคะวันนี้
กิจกรรม
ฉายเดี่ยวร่วมกิจกรรมกับดรแอลลี่
ก็สนุกครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ ดรแอลลี่ครับ
เนี่ยคะทำมีการทำคัพคงคัพเค้กด้วยจากแฟน
ก็ธรรมดาครับ ก็เราเป็นคนทำอาหารบ้างครับ
โอ
ก็ได้มีการทำคัพเค้กให้แฟนๆก็น่ารักดีครับ
้
ๆเออ
อืม
แต่แฟนๆทานกันด้วยนะครับ รบกวนอย่าเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียครับ
มันต้องมีการฝึกซ้อมอะไรมาก่อนไหมในการที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
<laughs> อาจจะคิดมาจากบ้าน อ๋อ มีทำขนมนะ
อ่า
ทำมือให้นิ่งไว้ครับ แล้วก็เตรียมทำให้แฟนๆครับ
อืมแต่เรื่องอะไรอย่างงี้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ไม่ค่อยเชี่ยวชาญครับ <laughs> ก็มีได้ทำบ้างครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญ แต่ว่า
อืม
เป้าหมายปีนี้นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเริ่มทำอาหารให้มากขึ้นครับ
โอ
ทำไมอะคะทำไม
้
อืม
ทำไมถึงเป็นหนึ่งเป้าหมาย
จริงๆโอ้โหจริงๆฝันไว้ค่อนข้างมากเลยครับ ตอนนี้อยากซื้อที่ดินปลูกบ้านเลี้ยงแมว
อ่า
ทำครัวไว้ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีมีมีสิ่งที่วาดฝันไว้หลายอย่างมากเลยครับ แต่ตอนนี้ยังจบที่
อ่า
หาที่ดินอยู่ครับ
ต้องเป็นโซนไหนไหมคะต้องเป็นโซนไหนที่เล็ง
อืม มีที่เล็งๆไว้ครับหลายๆที่เลยครับ ก็เอาที่การเดินทางสะดวกแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับ
อ่า
อืมสาทรแน่นอน
แพงเกินครับพี่
ลุมพินีนี่
<laughs> แพงเกินครับพี่
ๆเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ก็เลย happy มากได้เจอเรา
happy มากครับได้เจอแฟนๆ
ด้วย
ใช่ครับ
อ่าอ่ะงั้นพูดขอย้อนกลับไปที่พี่เฟิร์ส เพิ่งจบจากอะไรนะ
ฮาคิ
ฮักคิเลอร์
Heart Killer อี พี Final เนาะแฟน fan con ด้วยเป็นไงคะขอย้อนกลับไป
ครับ ก็
moment นั้นหน่อย
ดีครับสนุกมากๆเลยครับ เพราะว่าได้ร่วมงานกับจุงดังแล้วก็น้องเคนจิน้องพอลด้วยครับ ก็เป็นการทำ stage ที่แบบเรียกได้ว่าไม่มีช่วงที่เราไม่สนุกเลยเพราะว่าจุงดังจะคอย entertain พวกเราเฟิร์สกับข้าวตังครับ
อ่า
เฟิร์สข้าวตังจะเป็นสายแบบ
อ่า
สวัสดีครับแล้วก็ จุงนะพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังแล้วก็พอดังมา hey bro what's up
อืม
อย่างนี้แหละครับมันก็จะมีแบบเสียงหัวเราะตลอดเวลาครับ
อืม
เราได้อ่าน feedback ไหมว่าโชว์ของเรานี่แบบอ่าก็ ไม่เบาเหมือนกันนะ
ก็ ก็มีความน่ารักครับจริงๆอาจจะเป็นโชว์ที่หลายๆคนรอคอยครับเพราะว่ามันเป็นตัวเพลงมาจากตัวซีรีส์ก็เป็นเพลงคิดอะไรอยู่ครับก็หลังจากนี้ที่เป็นแฟนแฟนทัวร์นะครับก็เป็นทัวร์ก็ คิดว่าทุกคนน่า spoil ปะเนี่ย
เออยังไงรอบแรกเวียดนาม
ยังไง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใกล้แล้ว ใกล้เราด้วย
เดือนหน้า
ครับ ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมครับจะพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดครับ
อืม
หรือเราจะเพิ่มแบบว่าดีกรีความหวานหรือความแบบลูกเล่นอะไรในเพลงเข้ามาเรื่อยๆไหมเพราะว่าเราก็ไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
คืออากาศมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
อ่า
ความรู้สึกคนเรามันก็เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันแหละครับวันนั้นอาจจะ feel อยากร้องโน้ตนี้หรือแบบอาจจะอยากเล่นคำไหนเดี๋ยวลองดูกันวันงานครับ
อ๋อ อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
เรายังตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีไหมคะ
อืม
ตื่นเต้นครับเป็นปกติอยู่แล้วเวลาขึ้นเวทีเราจะตื่นเต้นอยู่แล้วครับแต่ว่าความตื่นเต้นนั้นมันจะทำให้เราแบบ active ขึ้นครับ
อืมแต่อย่างงานล่าสุดที่ผ่านมาเหมือนเรามั่นใจกับการร้องหรือการ perform มากขึ้นปะ
มีเพื่อนอยู่เยอะครับได้อุ่นใจครับ
เออโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะข้าวต้ม
เอาล่ะ
น้ำเสียงยังมีความงอนอยู่เนาะยังไงไม่รู้
เออ
อืม
ก็หมาเก่าแล้วครับ
เออมันจี๊ดเหรอมันจี๊ดมันจี๊ดเหรอหรือยังไง
ยังไงอ่ะ มันจี๊ดเหรอยังไงมันจี๊ดใจ
อืม ก็เจ็บครับ
โอ
เจ็บ
ก็เกิดเป็นหมาวัดตัวหนึ่งนะครับบุญมาถึงเครื่องบินครับมีปีกบินไผสีอยากทาง
้ โอ้ โอ อืม
ครับ
ยังไงซิพอเมื่อวานนี้พอเราได้ยินเมื่อวานหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่วันก่อนพอเราได้ยินอะได้ยินพูดแบบ
ก่อนเออก่อน ว่าเขาอยากโชว์กับน้องเปรมอ่ะเราทำเราทำยังไงดีล่ะ
เออ collab คนอื่นอะไรเงี้ยเออ
เออ
แวบแวบแรกเลยที่แบบพอเขาพูดปุ๊บเฮ้ย
<laughs> ครับ ก็ ดีครับถ้าข้าวตังอยากทำก็ได้ครับ
เออแต่เราก็ทำไม่ได้
เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอะไรการ collab อะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สว่ามันเป็นเคมีใหม่ๆครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นเปรมหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเฟิร์สว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เห็นเคมีใหม่ๆหรือแบบ
อืม
การทำโชว์ใหม่ๆด้วยครับเพราะว่าแฟนๆที่มารอดูเนี่ยก็เชื่อว่าอยากจะเห็นสิ่งที่มันใหม่ขึ้นทุกๆครั้งครับ
แต่เป็นเราดีที่สุด
ใช่ครับแต่ว่า อะไรที่มันเป็นตั้งต้น original เนี่ยมันอาจจะ เข้ากับเราที่สุดหรือเปล่านะ
เออไหนๆก็พูดถึง
ครับ
LOL แล้ว
ครับ
อ่ะของเราเป็นไงบ้างครับเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
เออจริงๆตอนนี้อย่างที่บอกไปรอบที่แล้วครับว่าตอนนี้เขาโยนการบ้านมาเป็น part คู่ครับว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาอยากจะโชว์อะไรออกมาอยากจะให้แฟนๆเห็นอะไรครับก็โจทย์ของเฟิร์สข้าวตังเหมือนเดิมเลยครับคือ อยากจะทำอะไรใหม่ๆที่แฟนๆไม่เคยเห็นครับ
อืม
อืม เช่น
เช่นตอนนี้ข้าวตังก็พยายามจะให้เฟิร์สร้องเพลงลูกทุ่งให้ได้อยู่ครับ
อ่
เออ
แต่เฟิร์สกำลัง
า
อืม
คิดอยู่ว่าเราร้องแนวนั้นไหวใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงแนวนั้นครับก็เดี๋ยวลอง brainstorm กันดูว่าจะออกมาเป็นเพลงแนวไหนแต่ส่วนตัวผมชอบเพลงร็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
อาจจะหาเพลงที่มันเข้ากับทั้งสองแนวครับ
ทำไมต้องเป็นลูกทุ่งอ่ะทำไมถึงแบบ
ข้าวตังเขาชอบฟังครับ
อ่า
เขาตังเขาอาจจะอยากแบบ
อยากโจ๊ะ
train ให้เราหรือเปล่าแบบจะได้ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
โอ้อย่าง stage ล่าสุดคิดอะไรอยู่ก็เป็นเพลงแบบโจโจ้หน่อย
เขาเปิดมาขนาดนี้แล้วนะเฟิร์ส
ได้ครับถ้าข้าวตังอยากทำเฟิร์สก็ทำให้ได้ครับ
เออ
เออ
เขาบางอย่างทำก็คือทำให้ได้เพราะฉะนั้นเราพร้อมจะลูกทุ่งแล้วพร้อมโชว์
ครับ ใช่ครับ อะไรอะไรที่เปรมทำได้เฟิร์สก็ทำได้ครับ
อันนี้ไม่ได้งอนเนาะ
ไม่ได้งอนเป็นความในใจ
โดนล้อไปเสียง
ไม่ได้ตัดพ้อ
เขาเขา
ชอบ
อะไรใช่ไหม
รู้ไหมเขาตังเขารู้ไหมว่าเราแอบ
ครับ ครับ
จ่อยอยู่เหมือนกันเฮ้ย
ไม่รู้สิครับว่าเขาจะรู้ไหม เขาอาจจะเห็นหรือเขาอาจจะไม่เห็น
เออ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าเฟิร์สก็ทำให้ได้
ครับแต่ก็เฟิร์สก็ทำได้ครับข้าวตังอยากเป็นแนวไหนเฟิร์สเป็นให้ได้ครับ
อ๋ออันเนี้ยลอง
เออ ต้องไป ฝึกลูกคอละ
เออไหน
ครับลูกคอแปดชั้นครับ
เออไหนเมื่อกี้ที่ลองลองให้ฟังใหม่อีกรอบได้ไหมอยากรู้
เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ลองร้องเมื่อกี้
อ่า
เออ
อ๋อเป็นเพลงสมัยเด็กที่เฟิร์สเคยฟังครับอะไร
อ่า
เฮาเฮาฮอนฮอนให้มันได้อีหยัง
เออ
บอกก็บอกฟัง
เออ
นี่แหละเนอใจมา
เออ
เกิดเป็นหมาวัดโตหนึ่ง
เออ
บุญบ่ถึงเครื่องบินมีปีกบิน ไผสิอยากถาม ประมาณนี้ครับจำ
โอ้
มันมันมัน
ไม่ได้
ไปได้เยอะ
มันผุดมาเพราะเหตุการณ์วันนั้นเลยปะ
มันผุดมาจากเรื่องราวนี้
กลับมาวันนั้นเพลงนี้มันก็ <laughs> วิ่งเข้ามาในหัว
เลยเหรอ มันวิ่งปุ๊บขึ้นมาเลยเหรอจังหวะที่เขาบอกว่าเราเป็นหมาเก่าตัวหนึ่งเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ จริงครับบุญมันก็ไม่ถึงเครื่องบินแล้วครับ
เออแต่เครื่องบินก็มีวันจอดนะเครื่องบินมันก็มีวันลงจอด
โอ้ นี่กลับไปตรง
จริงครับก็
โอ้
ครับ
กลับไปเปิดน้ำมาเนี่ยร้องไห้
<laughs>
เปิดน้ำให้ฝักบัวหรือเปล่า
เปิดน้ำแบบร้องไป
อาจจะเป็นวัยเด็กครับแบบเจอเรื่องเศร้าเอาน้ำ
อ่า
ฝักบัวเจาะหัวมันตากฝนครับเพราะว่าตากฝนจริงเดี๋ยวเป็นหวัดครับ
แต่แต่เพลงก็บอกออกเป็นล็อกล็อกไหมลูกทุ่งล็อกล็อกป่ะ
อืมอืม
เป็นจริงๆเพลงนั้นน่าจะเป็นแนวลูกทุ่งไหมนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ป่ะ แนวอะไรอ่ะ ลูกทุ่งล็อกล็อกอะไรอย่างงี้ป่ะ
เคยฟังตอนเด็กอะครับผมจำชื่อเพลงไม่ได้หมาเห่าเครื่องบิน something
อืม พี่เพิ่งคฟังครั้งแรกได้เลย
พี่ก็ฟังครั้งแรกจาก
ครับก็ลองไปหาฟังกันได้ครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้เป็นของ อีกค่ายหนึ่งหรือเปล่าถ้าถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งก็รบกวน <laughs> รบกวนด้วยนะครับ
เราเราเราได้บอกเราได้บอกให้เขาตังเขาฟังไหมอะไร
ไม่ได้บอกหรอกครับว่าความรู้สึกของเราเราก็ต้องจัดการครับ
โอ้
มันเป็นน้อยเนื้อต่ำใจขนาด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากไปบอกเขาให้
เดี๋ยวพี่ฝากบอกให้อืม
ครับก็ถ้า เห็นแล้วก็
เขาตังครับหน่อยไหมเขาตังครับ
ข้าวตังครับถ้าเห็นแล้วก็ ถ้าข้าวตังเห็นคลิปนี้นะครับเราเห็นว่าเฟิร์สกำลังรู้สึก เศร้าหรือเปล่าเนี่ยก็ เข้ามาหาเข้ามาเล่นกันได้นะครับเราก็เป็นหมาเก่าๆที่รอข้าวตังอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะตั้งแต่เออตั้งแต่ทำงานในฐานะความเป็นแบบเฟิร์สข้าวตังมาอันเนี้ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่เหมือนที่คุณตัดพ้อเขาขนาดนี้เหมือนกันนะ
ทำไมทุกคนดูสะใจ
เอาจริงๆเดี๋ยวทุกคนเขาจะเข้าใจผิดนะ
เออตอนนี้มันเริ่มจริงจังแล้วนะ
เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดคือเราแซวกันเล่นๆครับหยอกล้อกันครับตามภาษาก็เป็นกิมมิกอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักดีครับ
อ่า
แซวเล่นแต่น้อยใจจริง
ไม่จริง ไม่ไม่ไม่น้อยใจครับก็จริงๆหวังดีกับเขาแหละครับไม่ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนก็อยากให้เขาเติบโตแล้วก็ไปในทางที่ดีครับ
ไม่น้อยใจ อืม
แต่ก็อยากให้มีเราอยู่ด้วย
อืม
ใช่ครับก็ อยู่กับคนอื่นได้แต่ว่าอยู่กับกูก่อน
เออเอองั้นก็แสดงว่าเนี่ย แอล แอล นี้เราก็ยังไงก็แบบเฟิร์สข้าวตังคือโชว์จัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับก็โชว์จัดเต็มแน่นอนไม่ใช่แค่เฟิร์สข้าวตังครับก็ทั้งยี่สิบสองคนเลยก็จัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนครับ
อืม อืมแล้วแล้ววันนั้นเราได้ตอบไหมว่าเราอยาก collab กับใครอะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบเป็นเราอะไรเงี้ยเพราะมัน
ตอบครับอยาก collab กับเปรมครับ
ก็แปลว่าต้องมีเขาด้วย
ไปด้วยกันน่ะ
ก็อาจจะเป็นอะไรเคมีใหม่ๆสามคนเลย
ครับ ใช่จริงๆอีกคนหนึ่งที่อยาก collab ด้วยน้องสตางค์ครับเพราะว่าเป็นน้องสตางค์สุดหล่อน้องรักโนหนึ่งของพี่เฟิร์สครับ
เออโนหนึ่งตลอดไป
ใช่ครับ เห็น
โนหนึ่งตลอดไป
ใช่ครับโนหนึ่งตลอดไปครับ
นะคะ
แล้วทั้งนั้นเราก็ต้องไปเสียงหวานกับเขาแล้วสิ
ผมว่าจริงๆน้องเขาโจะครับน้องสตางค์
อ๋อใส่โจ๊ะเนาะ
ตัวจริงเขาเป็นคนแบบโจะคือโจะแบบโจะแบบตลกตลกครับน่ารักน่ารัก
อืม
ปีนี้ของเฟิร์สเป็นไงบ้างคะปีนี้เข้าเดือนที่สามแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้อนรับเดือนมีนาครับก็ ยังมีใจเหมือนเดิมครับ
<laughs> มีดาวมีใจ
อะไรอ่ะ
ล่าสุดล่าสุดจุงดังไปออกหลังกำแพงแล้วเขาคิดว่าคนหลังกำแพงเป็นเฟิร์ส
เป็นเฟิร์ส ดีใจนะครับจริงๆอันนี้พูดตรงๆผมนั่งดูเทปแล้วนะผมนั่งดูสดที่มัน on ในแอปแอปสีแดงครับนี่แอปแดงด้วยเป็นไง
อ่าอ่า นี่แอปแดงเราไม่พูดชื่อ
นั่งดูสดในแอปแดงครับแล้วโอ้โหดีใจจริงๆ เอิร์ธมิกเคยไปออกยังไม่มีชื่อเราผมมาในรายการนี้จุงดังไปออกมีชื่อเราในรายการนี้แล้ว แอบน้อยใจครับเขาไม่ขึ้นรูปเราขึ้นให้แบบ Firstkanaphan คนไหนนะแอบน้อยใจนิดๆครับแต่ก็ดีใจแล้วที่มีชื่อเราอยู่ในรายการครับ ขอบคุณน้องจุงน้องดังด้วยนะครับที่ ทำให้พี่มีชื่อในรายการนั้นครับพี่เนี่ยติดตามอยู่หลายๆเทปเลยครับ
อ่าพูดขนาดนี้คือต้องไปออกแล้วไหม
ต้องเราไปออก
คือถ้าพี่เช็คคิวมาผมจะรีบ
ต้องไปออก
จะเป็นหน้าจะเป็นหลังกำแพงหรือจะให้ผมไปนั่งดูก็ได้ครับ
อ่ะซีรีส์เราหน่อยดีกว่า
เออเห็นแบบอ่าเราไปรีทูกันมาแล้ว
อ่าทำนายไทยทัพครับก็ read through กันมาแล้วครึ่งเรื่องครับประมาณ ห้าถึงหก ตอนครับก็ เห็นอะไรใหม่ๆที่น่ารักมากจริงๆครับ
อะไรอ่ะอะไร
อะไรล่ะคะ
อะไรเหรอคืออะไร
น่ารักอ่ะอะไรใหม่ๆที่น่ารัก
อะไรใหม่
เออ
เอ่อช่องเรื่องเหรอช่องเรื่องเหรอมั้งครับเพราะว่าเฟิร์สอาจจะทำงานกับพี่โจที่เป็นสายแบบว้าว
อืม ว้าวมาอืมอืม
มาครับพอมาเจอทีมที่ทำเรื่องทำนายไทยทัพเนี่ยก็เป็นเคมเหมือนดูละครนะทุกคนเหมือนดูละครแบบพริกกับเกลือลิ้นกับฟันนะครับ
อืม เออ เหมือนดูปตารดาเหรอ
อือเหมือนเลยครับ
ใช่เพราะผู้จัดปตารดา
ใช่ครับใช่คือมันไม่เชิงว่าเหมือนครับกลิ่นอายครับเขาเรียกความความคนทำอะครับแต่ละคนเขาจะมีแบบกลิ่นของตัวเองในการทำ
เออเออเออ อืม
ซึ่งเรื่องนี้ใกล้เคียงแล้วเฟิร์สอ่านบทแล้วเฟิร์สชอบ
เหมือนเราได้พักเบรกจากความแบบร้อนแรงจากอะไรมาบ้างเนี่ยเนาะมันก็เลยสบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้เล่นเป็นหมอที่มีฐานะครับ
อ่า
ยังไง
มีความน่าเชื่อถือ
ใช่ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเฟิร์สยังนึกภาพไม่ออกว่าเราเป็นหมอแล้วรวยประมาณไหนแต่พอเขาบอกว่าโอ้โหอยู่เพนท์เฮาส์
อืม อืม โอ้
โอ้
ขับพอช
โอ้
โอ้โหโอเคครับได้ครับ
อ่า ระหว่างการเป็นหมอกับระหว่างมีฐานะอันไหนแบบมันแบบว่า
โดนใจเราสุด
มีฐานะครับ
มีฐานะ ยังไงปกติได้เป็นหมาเก่าๆเยอะเหรอ
ปกติได้เป็นคนสู้ชีวิตครับ
อืม
เออ
ไม่รู้ว่าผู้กำกับเห็นอะไรความสู้ชีวิตอะไรในตัวเรา
เออ
ก็เลยชอบให้เราสู้กับชีวิตครับ
เออหน้าเราออกจะดูอยู่เพนท์เฮาส์นะ
เออ เออ
นั่นน่ะสิครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เอออันนี้สมใจละ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆอยากให้โฟกัสตัวเนื้อเนื้อเรื่องครับเพราะว่าเนื้อเรื่องทำออกมาได้ดีมากจริงๆเท่าที่อ่านไปหกตอนแล้วก็
อืม
เคมีของทั้งสองคนก็ดีจริง
ยังไงดูแล้วเราเห็นเราฮอปเหมือนกันเนาะ
เออ เราฮอปเหรอ
ๆเฟิร์สว่าบทเนี้ย
อ่า
เกิดมาเพื่อคุณหมอจิมมี่เลยครับ
โอ้
แล้วบทนี้ก็เกิดมาเพื่อซีเหมือนกัน
โอ
จริงๆครับรู้สึกว่าเป็นเป็นสองตัวละครที่เฟิร์สดูเรายิ้มแล้วก็อีกอีกสองคนที่เฟิร์สชอบมากๆเลยครับคือน้องเอแคร์กับคุณแม่เขาจะได้เป็นครอบครัวแบบคุณหมอครับก็จะมีคุณแม่น้องเอแคร์แล้วก็คุณหมอจิมสามคนเป็นครอบครัวเดียวกัน
้ เป็นสามครอบเนี่ยอืม
ตอนนี้ True Energy เขาแบบไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันน่ารักครับ
เออเราดูฮอปอยู่นะเราดูยิ้มอยู่นะเออ
เออเรายิ้มกริ่มเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย
เราตาเป็นประกาย
กับตันหรือเปล่า
เอ่อ ชีวิตจริงอาจจะเป็นกัปตันแต่ในเรื่องเราติดตามนะครับ
เริ่มเริ่มมันวันเหรอเริ่มมันวัน
ครับก็บทละครนะครับทุกคนอะไรที่มันอยู่ในละครเนี่ยก็จบในละครครับ
เออ เออ อย่างอย่างก่อนหน้านี้พี่จ๋าจิมมี่เขาบอกว่าเขาร่วมงานกับพี่จ๋าแล้วเขาแบบตื่นเต้นมากเราเองเราเป็นยังไงบ้างกับทีมนี้อะไรเงี้ย
จากใจเลยครับพี่จ๋าขอโทษนะครับผมผมผมเพิ่งรู้ว่าพี่จ๋าทำมาตาลาดาหรือพี่จ๋าจัดละครดีๆมามากมายแล้วครับก็
จากใจเลยนะ เออ อ๋อเออ เออ
แต่ครั้งแรกที่เห็นพี่จ๋ากับพี่เปิ้ลที่เป็นคุณพี่เปิ้ลเท่มากเลยครับพี่จ๋าก็สวยมากเช่นกัน
เออ เออ
เขาดูเป็นคน taste ดีทั้งคู่เลยครับ
อืม
จริงครับก็ดีใจที่ร่วมงานกันครับแล้วก็ทีมนั้นเขาเลี้ยงเราดีมากอาหารการกินอยู่ทุกๆอย่างมันดีมากจริงๆครับ
เออ เรื่องชื่อนะเรื่องเนี้ย
เรื่องชื่อจริงๆครับเขาเลี้ยงดีมากเขาเลี้ยงอาหารแบบมีราคา
อืม
เขาเลี้ยงแบบทุกๆอย่างจนเฟิร์สอึ้ง
เออ
ใช่ครับคือ
ให้มันสมฐานะที่เราอยู่เพนท์เฮาส์หน่อย
ใช่ครับจริงๆไม่ต้องเลี้ยงดีทุกครั้งก็ได้ครับแบบสลับคาคากันบ้างก็ได้ครับ
เออ เออ เริ่มเกรงใจ
พี่จ๋าเขาทำอาหารอยู่แล้วด้วยไง
รอครับอันนี้เพิ่งทราบครับ
ใช่ใช่เป็นแบบฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
พี่จ๋าเขา
รบกวนถ้าพี่จ๋าสะดวกหรือว่ามีเวลาว่างนะครับก็ทำมาแชร์แชร์กันได้นะครับ
อ่า
เออ
โอ
แต่แต่เราไม่กลัวไหมในในใน part ความเป็นผู้จัดที่แบบเขาทำละครแบบว่าเขาเรียกว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมด้วยความที่เราเจอเขาครั้งแรก first impression มันมันดีครับพี่จ๋าน่ารักกับทุกคนมากจริงๆแล้วก็เราก็เลยไม่รู้สึกถึงตรงนั้นครับเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ร่วมงานกันแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมาก
ครับ อืม
มีอะไรเขาก็อยากให้บอกให้แชร์เลยครับ
อืม
เค
อ่าโอเคถ้างั้นก็ฝาก
อ่ะ ฝากเลยค่ะฝากฝากเรา แล้วก็ฝากตัวเราเลยปีนี้
ฝากเราครับ ฝากตัวไว้ด้วยนะครับ <laughs> อะไรนะ
ฝากตัวฝากใจไว้หน่อยกับงานค่ะ
แล้วก็ LOL ก็ได้เอาฝากบัตรก็ขายหมดแล้วอะไรแล้วเออแฟนๆมาเจอกัน
อ๋อ ครับก็ปีนี้นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วคอนเสิร์ต LOL ครับ Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบห้า Love Mosphere ครับก็ตอนนี้ขายบัตรหมดแล้วก็แต่ว่า Live Streaming เนี่ยยังซื้อได้อยู่นะครับสามารถหาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ ฝากผลงานต่างๆของเฟิร์สแล้วก็น้องๆพี่ๆในค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไปด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
แหมมีเรียกไปเรียกมาเฟิร์สข้าวตังหรือเปล่า
เฟิร์สข้าวตังก็จะได้ดูไหมปีนี้เออ
อ๋อเฟิร์สข้าวตังปีนี้น่าจะถ่ายทำแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ดูไหมครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ดูครับจากความรู้สึกนะ
แต่ความรู้สึก
ครับก็เปรักด้วยแมวเลี้ยงครับก็คิดว่า ไม่รู้ว่าที่ดินบ้านหรือแมวจะมาก่อนกันตอนนี้แยกไม่ได้แล้ว
เออ
โอเคค่ะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ